โอ้ ดอกบัวบานแล้ว แสงอาทิตย์เริ่มส่องดอกบัวบานแล้ว สามดอก ที่ตูมอยู่สามดอกบานสองดอกละ มาช้ามาตัดดอกที่มันล้มให้ ลืมถ่ายให้ดูค่ะ ยก อ่างบัวออก ออกจากอ่างจะถ่ายน้ำนะคะ ค่อยๆช้อนน้องปลามาใส่อ่างไว้ นี่นะคะ ขี้เกียจทำ กาลักน้ำแล้วค่ะ ตักเลย ตักเทผ่านสวิงนี่แหละ นี่อย่างนี้เลย เราช้อนลูกปลาไปแล้ว อืม ตักใส่สวิง ดูแล้วไม่เหลือลูกปลานะคะ เทเลยค่ะ ผึ่งอ่างไว้แล้วก็ ปล่อยน้ำทิ้งไว้ก่อน เปิดน้ำทิ้งไว้ในอ่างก่อน พักน้ำไว้ เย็นๆก่อนค่ำแล้วค่อยมาเอาน้องปลาลง น้องปลาอยู่ในอ่างก่อนนะคะ บัวกำลังงาม เติมปุ๋ยให้ด้วย ดอกนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะเนี่ย น้องกำลังตามมาอีกหลายดอก เนี่ยแหลมๆเนี่ย อืมตัดออกให้เลย เดี๋ยวก็ตักน้องปลาขึ้นมา ตักน้องปลาเลยนะคะ นี่ ใช้แก้วตักเลย นี่ค่ะ ค่อยๆเทลงไป หย่อนลงไปค่ะ อืมหย่อนลงไป นี่นะคะ หย่อนแก้วลงไปแล้วก็ให้เขาว่ายออกมา นี่นะคะ ตักมาใส่เลย ว่ายออกไปเลยค่ะ นี่ไง เศษผ้าชิ้นเล็กๆค่ะ ฉีกมา ห่อปุ๋ย ห่อปุ๋ยแล้วเราก็จะเอาไปยัดใส่ในอ่างบัว นะคะ ทำสักสองสามลูก ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงดอก บำรุงใบ นี่นะคะ เป็นลูกๆ แล้วเราก็จะเอาไปยัดใส่อ่างบัว นี่ค่ะ ทำเป็นก้อนยัดลงไปเลยค่ะ ยัดลงไปในอ่างบัว เดี๋ยวเขาจะค่อยๆละลาย ละลาย โอเคค่ะ แล้วก็อีกลูกหนึ่ง เอามุมนี้บ้าง เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วภารกิจเปลี่ยนอ่างน้ำ เปลี่ยนน้ำในอ่างบัว แล้วก็ใส่ห่อปุ๋ยใส่ไปอีกครั้งหนึ่ง ประมาณสี่ห่อเล็กๆค่ะ น้องปลาแหวกว่ายดู ชื่นใจเลย อ่างซีเมนต์เลยนะคะ